โอเคครับได้มาแล้ว ให้น้องดู โอเคหนึ่งอันแล้วครับ ว้าวปูหลอกมีเนื้อด้วยนะครับ นี่
มีน้อยเยอะพอตัวเลยนะครับ
สาม
นะป๊า
สี่ครั้งครับ
กันนะครับ เป็นเนื้อที่
วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาปอกทุเรียนกันนะครับทุเรียนนี้นะครับเป็นทุเรียนพันหมอนทองนะครับดูสิ กลิ่นหอมแล้วครับน่าจะสุกแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะมาลองดูกันนะครับว่าปอกเสร็จได้เนื้อเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวก่อนอื่นขอชั่งกิโลก่อนนะครับว่าทุเรียนนี้น้ำหนักเท่าไหร่นะครับ เดี๋ยวนะครับ2 โล 8นะครับ2 โล 8 ขีดนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะครับ แล้วก็มาดูวิธีการปอกทุเรียนไปพร้อมๆกันด้วยนะครับ อาจจะปอกไม่ชำนาญนะครับแต่มาลองดูกัน ก่อนที่จะปอกนะครับทุเรียนเนี่ยเราจะต้องเพื่อความมั่นใจนะครับ ต้องเจาะดูก่อนว่ามัน กินได้หรือยังครับลองเสียงดู น่าจะกินได้แล้วเดี๋ยวลองดูก่อนเพื่อความมั่นใจนะครับจะได้ไม่เสียหาย เราจะต้องกรีดเป็นสามเหลี่ยมก่อน แล้วก็เอาปลายมีดนะครับงัดขึ้นมาดู เอาไหมครับ มันไม่ขึ้นไม่ขึ้น ชิมดูครับ โอเคครับกรอบนอกนุ่มในนะครับแบบนี้ กรอบนอกนุ่มในนะครับ ชิมดูแล้วโอเคครับเริ่มผ่าเลยครับ ขั้นตอนการผ่าทุเรียนนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูกันนะขั้นตอนแรกต้องมีมีดนะครับแล้วก็ถุงมือเดี๋ยวหาถุงมือก่อนนะครับหยุดก่อน ครับนี่ครับเตรียมพร้อมครับถุงมือเป็นถุงมือกันร้อนนะครับเอามาใช้ในการปอกทุเรียนนะครับแล้วก็มีมีดนะครับ เริ่มต้นเลยนะครับ เราก็จะ กรีดทุเรียน ตามร่อง ของทุเรียนไม่ให้โดนเนื้อนะครับกรีดตามร่องของมันเลยนะครับ ก่อนอื่นอย่ามาดูท้ายของมันก่อนนะครับเอามีดกรีดท้ายมัน นี่เห็นไหมครับนี่ก็คือพูของทุเรียนที่มีเนื้อของมันอยู่ มีทั้งหมด1 2 3 4 5 พูนะครับนี่พูอย่างนี้ ทุเรียนหมอนทองเป็นทุเรียนที่ใส้แข็งนะครับดังนั้นเราจะปอกอย่างนี้ไม่ได้นะครับ มาเริ่มแล้วนะโอเค
คนเฮา
ได้
เฮา
ครับเดี๋ยวเราจะผ่าที่ร่องของมันก่อนนะครับ ร่องนี้นะครับผ่าลงไปเลย ตัดที่หัวของมันด้วยครับ นี่นะครับเชิญออกมาแล้ว ไว้ก่อนครับ โอเคครับได้มาแล้ว นี่ครับได้มาแล้วหนึ่งครับ เดี๋ยวมาลองดูกันนะครับต่อไป กรีดนะครับกรีด บริเวณนี้ของมันลงไปนะครับกรีดลงไปตรงกลางเลย เดี๋ยวมากรีดกันนะครับ
ป้าเขากินทุเรียนนะ
ได้ครับ
เดี๋ยวเขากินแมสซี่เรื่องนั้นได้ไหม ได้ไหม
ได้ครับ
เขากิน
ให้น้องดู โอเคหนึ่งอันแล้วครับโอ้สวยงามมากครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้ตรงนี้ ตรงนี้อย่าไปเล่นครับมันว่า ตรงนี้นะครับ
เป็นยังไงนะคะ
โอเคนะครับอ่ะ เดี๋ยวมาดูภูหลอกก่อน ภูหลอกมีเนื้อไหมเนี่ย ว้าวภูหลอกมีเนื้อด้วยนะครับ นี่ ครับ
ป้าเขาก็กิน หมอนทองน่าจะมีน้อยเยอะพอตัวเลยนะครับ
เดี๋ยวเราจะมาเริ่มชั่งกันนะครับว่าได้เท่าไหร่น้ำหนักนะครับ จานนะครับ8ขีดนะครับจาน8ขีด เราจะเริ่มจากทุเรียนนะครับ 8ขีดใส่ทุเรียนเข้าไปครับเพิ่มขึ้นมาแล้วนะครับ ใส่หมดทุกอันเลยครับนี่ 2 3
นะป๊า
4
โอ้โห
ครับ
เยอะมากเลยนะครับ
ได้1 กิโล 8 ขีดนะครับ มาชั่งเปลือกดูนะครับชั่งนะครับ1 กิโล 8 ขีดนะครับสวัสดีครับสรุปครับ ได้เนื้อทุเรียนมา1 กิโลนะครับ
โอ้โหเยอะมากเลยนะครับ
ก็เป็นเปลือกไป 1 กิโล 8 ขีดนะครับ
เยอะมาก
ได้มา1 กิโลก็ ซื้อทุเรียนมาก็480 บาทนะครับ ก็ตกกิโลละ480 บาทครับผมนี่ครับมาดูเนื้อกันครับ
ก็เยอะเหมือนกันนะครับ เป็นเนื้อที่